ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของพิ้งกี้ สาวิกา อี พี สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กากับหงส์ รับบทมนฤดี หรือมดดำ จันดาราปัจฉิมบท รับบทดาราพิจิตรวานิช และไฮซิน ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุ้มนางครวญ รับบทเจ้านางยอดล่าและเจ้าแสงล่า ห้องหลอน รับบทเปิ้ล ภาพยนตร์ ทาสรักอสูร รับบทอู้อี้ ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แหวนทองเหลือง รับบทดวงใจและหทัยทิพย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางโช รับบทมะลิวัลย์และเมนี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมืองมายาไลฟ์ ตอน มายารักออนไลน์ รับบทชิงชิง หอแต๋วแตกแหกต่อไม่รอแล้วนะ รับบทนานาภาพยนตร์ ศึกสองแสบ รับบทน้ำริน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภูตพิศวาส รับบทแส ศรีอโยธยาภาคสอง รับบทสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี และคุณนาค เรื่องบนเตียง รับบทนารา สงกรานต์ แสบสะท้านโลกัน รับบทเมษาภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาวรับใช้ รับบทคุณหญิงอุมาภาพยนตร์ รักซับซ้อน รับบทมะปราง หรือปราง ขุมทรัพย์ลำโขง รับบทองค์หญิงพินทรา และเพทาย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรือนร่มงิ้ว รับบทมาลัยและนิรา ให้รักพิพากษา รับบททนายคามิเลีย หรือคามี่ ลวงฆ่าล่ารัก รับบทเพียงจันทร์และพันดาว ฝาแฝด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลายกินรี รับบทเจ้าจอมกินรี ดงดอกไม้ รับบทเกลียวเกต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กุมาร รับบทแพมภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โนราหงโรง รับบทบุหงา ผู้หญิงชั้นต่ำ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ